สว่างทั้งคืน ค่าไฟ0 บาท กลางวันชาร์จไฟฟรีจากแสงอาทิตย์ ไฟโซลาร์เซลล์ UFO ครบเซตได้มาก็รีบแกะกล่องเช็คของเลยครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวจาน UFO ที่เป็นไฟ LED พร้อมกับรีโมท 1 อัน สามารถปรับแสงได้ 3 สี และ 5 ระดับความสว่าง ประกอบก็ง่ายๆเลยครับ เอาเสาเสียบเข้ากับฐานและไขน็อตยึดข้างใต้ให้แน่น เอาเสาส่วนที่ 2 มาเสียบต่อกัน และไขน็อตให้แน่นทั้ง 3 ด้าน ส่วนไฟ UFO ก็จะมีน็อตล็อกมาให้ถึง 3 ตัว เสียบเสาลงไป และขันน็อตล็อกให้แน่นทั้ง 3 ด้าน รีโมทที่ให้มาสามารถใช้ปิดเปิดได้ ปรับแสง ปรับสี ปรับระดับความสว่าง หรือจะตั้งเป็นออโต้ คนเดินผ่านก็จะสว่างอัตโนมัติถ้าอยู่ในรัศมี 10 เมตร ประกอบเสาส่วนที่ 3 เสร็จแล้ว ให้นำมาใส่กับส่วนที่ 2 กับฐานได้เลยครับ และไขน็อตทั้ง 3 ด้านให้แน่น ฐานให้เราเติมน้ำลงไป เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนัก ดีตรงที่เขามีรับประกันถึง 10 ปี ของดีๆ แบบนี้มีจำกัดไม่ได้มาบ่อยๆ ใครอยากได้หรือใครจำเป็นใช้รีบเลยครับ เดี๋ยวหมดดูที่ตะกร้าเหลืองได้เลย มีหลากหลายให้เลือก หรือจะจัดมาครบเซตแบบผมก็ได้นะครับ คุ้มมาก